สวัสดีครับ เมื่อวันก่อนเงิน 500 บาท กลายเป็น 40,000 บาทนะครับ ซื้อทอง 500 บาทนะครับ เมื่อ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ กลายเป็น 40,000 ได้ยังไง ไปดูกันครับ คลิปเมื่อวันก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างการซื้อทองดิจิตอลนะครับ ออนไลน์จากแม่ทองสุขนะครับ 500 บาทนะครับ ซึ่งสะดวกสบายนะครับทำได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เงินน้อยๆ 100 200 ก็สามารถซื้อได้นะครับ คราวนี้ลองมาดูนะครับ จาก 500 กลายเป็น 40,000 ได้ยังไงนะครับ จากตารางนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2508 นะครับ ข้าวแกงจานละ 1 บาทนะครับ ทองคำบาทละ 400 บาทนะครับ บาททองคำบาทละ 400 บาทนะครับ แล้วก็เงินเริ่มต้นที่ 500 เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ และปัจจุบันนี้พ.ศ. 2567 นะครับ ข้าวแกงหรือ 1 มื้อนะครับ กลายเป็น 50 บาทโดยประมาณโดยคร่าวๆนะโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็บาททองคำบาทละ 32,000 นะครับคร่าวๆนะครับ ตัวเลขกลมๆเอาไว้คำนวณง่ายๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ แต่ตัวเลขจริงที่ทำคลิปคราวก่อนก็คือ 34,495 นะครับ ถ้าอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือข้าวแกงขึ้นมา 50 เท่านะครับ บาททองคำขึ้นมา 80 เท่านะครับ เงินจาก 500 นะครับ สมมุติที่พ.ศ. 2508 นะฮะถ้า 80 เท่าเท่ากับราคาทองคำนะครับ ก็จะกลายเป็น 40,000 นะตามหัวข้อที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ หัวข้อจาก 500 กลายเป็น 40,000 ได้อย่างไรนะครับ คราวนี้มาสมมุติต่อนะครับ 2508 ถึง 2567 59 ปีนะครับ สมมุติต่อไปอีก 59 ปี ณ ที่พ.ศ. 2626 นะครับ โดยอัตราการเร่งเหมือนกันนะข้าวแกงก็จะกลายเป็นจานละ 250 นะครับ ก็คืออัตราเร่งจาก 50 คูณ 50 เท่านะครับ ก็กลายเป็น 250 ส่วนทองคำกลายเป็น 2,560,000 บาทนะฮะบาททองคำซึ่งก็คือ 32,000 คูณ 80 นะครับ คือ 80 เท่านะครับ โดยอัตราที่เท่ากันช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยกว่า ในอนาคต 2626 อันนั้นก็ไม่สามารถคาดเดาได้แต่ดูจากประวัติศาสตร์นะฮะเราให้ หรือสมมติฐานว่าเพิ่มขึ้นในอัตรา ที่ 80 เท่าเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ ทองคำนะครับ ทองคำที่เป็นรูปร่างแตะ จับต้องได้นะเป็น physical นะครับ แต่จริงๆในโลกปัจจุบันจะมีทองคำดิจิตอลโผล่เข้ามาอีกหนึ่งอันก็คือ บิตคอยน์นะครับ ซึ่งบิตคอยน์ถือกำเนิดมาโดยประมาณ 2008 นะครับ ปีคศนะครับ ปัจจุบัน1บิตคอยน์1เหรียญบิตคอยน์อยู่ที่ 62,000 เหรียญสหรัฐนะครับ หรือเงินไทยก็ประมาณ2 ล้าน 2นะครับ ซึ่งราคาของบิตคอยน์เหรียญบิตคอยน์นะก็เริ่มไต่เต้าหรือเริ่มต้น ผ่านมาจากที่ 1 เหรียญสหรัฐนะครับ1บิตคอยน์เท่ากับ 1 เหรียญสหรัฐเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่ง อัศจรรย์เหมือนกันนะครับ คราวนี้มาดูต่อนะครับ จากตารางนะด้านขวามือ 6% นะครับ ถ้า 500 บาทนะครับ เริ่มต้นที่พ.ศ. 2508 โดยอัตราการเร่งที่ 6% นะครับ มาจนถึง 2567 นะครับ โต 6% ทุกปีนะมาเรื่อยๆ เป็นเวลา 59 ปีนะครับ จากมูลค่า 500 บาท ก็จะกลายเป็น 15,560 นะครับ แล้วก็ ไปต่อณ พ.ศ. 2626 นะครับ 118 ปี มูลค่าก็จะเป็น 484,241 บาท อันนี้คือ ใช้สูตร ดอกเบี้ยทบต้นนะครับ เพื่อคำนวณหาเงินในอนาคตนะครับ และ ถ้ามองในมุมของตัวเลข 72 นะตามกฎของเลข 72 นะครับ ที่ 6% นะครับ 500 บาทนะฮะ จะได้ทุนคืนในปี ที่ 12 นะครับ เอา 72 ตั้งหารด้วย 6 นะครับ ได้ 12 นะฮะ อันนั้นคือปีที่คืนทุนณปีที่ 12 นะหลังจากนั้นก็จะเป็น กำไร ต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ อันนั้นคือความมหัศจรรย์ของตัวเลข 72 หรือดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองนะครับ วันนี้มาดูต่อนะครับ จากตารางในภาพนะครับ จะเพิ่ม ที่อัตราเร่ง 8% กับ 12% มาให้ดูนะครับ ถ้า 8% นะครับ เริ่มต้นที่พ.ศ. 2508 เหมือนกันนะที่ 500 บาทนะครับ มา 59 ปีถัดมานะครับ ที่พ.ศ.
2567 นะครับ มูลค่า จาก 500 ก็จะกลายเป็น 46,000 นะครับ แล้วต่อไป จนถึง 2626 นะฮะ 118 ปีนะครับ ตัวเลขจาก 500 นะครับ ก็จะกลายเป็น 4,395,144 บาทนะครับ แล้วก็ดูอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ถ้าอัตราเร่งที่ 12% นะครับ จากเริ่มต้น 500 บาทเหมือนกันนะฮะ พ.ศ. 2508 นะครับ มาจนถึง 2567 จาก 500 ก็จะกลายเป็น 400,712 บาทนะครับ แล้วก็ไปจนถึง พ.ศ. 2626 นะฮะ 118 ปีนะครับ จาก 500 บาท 2508 ก็จะกลายเป็น 321 ล้านบาทนะครับ ตัวเลขกลมๆนะครับ ตัวเลขจริงคือ 321 141 683 นะครับ อันนี้คือความมหัศจรรย์หรือพลังของดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราเป็น คนที่ยืนอยู่ฝั่งรับดอกเบี้ยนะ ตัวเลขนี้จะทำให้ ร่ำรวยมหาศาลนะฮะ แต่ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราไปยืน อยู่ฝั่งคนต้องเสียดอกเบี้ยตามอัตราดังกล่าวนะฮะ ก็เป็นหนี้เป็นสิน รุงรังนะครับ ฉะนั้นเลือกทางเดินนะฮะจะไปอยู่ฝั่ง รับดอกเบี้ยหรือเสียดอกเบี้ยให้ถูกทางนะครับ ดอกเบี้ยทำนองนี้ นึกภาพจะ เป็นบริษัทก็ได้นะหมายถึงบริษัทที่ทำธุรกิจแล้วก็ อัตราการเติบโตของบริษัทด้วยอัตราดอกเบี้ย ด้วยอัตราเติบโต ตาม ดังกล่าวนะตามตัวเลขในตารางก็จะเป็น มูลค่าเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ ตัวอย่างที่มีให้เห็นนะอย่างบริษัท CP นะครับบริษัทเขาเริ่มต้น จากกงสีนะครับธรรมดาเริ่มต้นนับหนึ่งมาเรื่อยๆนะสะสมมาเรื่อยๆนะกำไร เพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะ ปัจจุบันก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ และอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับ อันนั้นก็เหมือนกันนะฮะเริ่มต้น นับหนึ่งแล้วก็ มาปัจจุบันก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะฮะ ทุก กรณีเริ่มต้นนับหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ที่ได้เปรียบคือระยะเวลานะครับ ถ้ามีเวลาแล้วก็ อัตราการเติบโต เพิ่มขึ้น มาทุกปีนะ ผลลัพธ์ของ มูลค่าก็จะ เป็นไปตาม การทบต้นของดอกเบี้ยหรือทบต้นของทุนนะครับ ซึ่งหมายถึงเมื่อมีกำไรนะครับ ก็เอากำไรนั้นไป สมทบเป็นทุนเพิ่ม ทุกปีนะฮะ ซึ่ง สูตรอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะฮะ แม้แต่ไอน์สไตน์ก็ยังพูดถึงว่ามีความมหัศจรรย์นะฮะซึ่งร้ายแรงกว่าสูตรนิวเคลียร์นะครับ สูตรนิวเคลียร์ E เท่ากับ mc ยกกำลังสองยกกำลังสองแค่นั้นนะครับ ส่วน สูตรดอกเบี้ยทบต้นนะฮะยกกำลัง n n คือเวลานะฮะ เวลายืดมาเรื่อยๆ ยาวมาเรื่อยๆ ก็คือยกกำลังเพิ่มขึ้นทุกปีนะฮะ1ปีก็ ยกกำลัง1 2ปีก็ยกกำลัง2 3ปีก็ยกกำลัง3ไปเรื่อยๆ จากตารางก็จะเป็น ยกกำลัง59นะฮะที่เวลาที่ปีที่59นะฮะยกกำลัง118ก็ เป็นปีที่118นะฮะอันนี้คือความมหัศจรรย์ มีพลังมากกว่าสูตรนิวเคลียร์นะครับ ครับลองดูตารางข้างบนนะครับ ตามในภาพนะครับ ถ้าอัตรา เกินอัตราการเติบโต 5% นะครับ จุดคุ้มทุนก็คือ 14.4 นะฮะ คือคุ้มทุน ปีที่ 14.4 นะครับ ด้วย กฎของตัวเลข 72 นะครับ ที่ 6% นะฮะจุดคุ้มทุน ที่ปีที่ 12 นะครับ ด้วยกฎ 72 เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตารางนะครับคร่าวๆซึ่งเคย นำเสนอคลิปช่วงก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดู อีก ภาพหนึ่งนะฮะ เป็นภาพมูลค่าเพิ่มของ สูตร ทบต้นนะครับ ที่ 10 ปีนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ย 2% 4% ตามสีแต่ละสีนะครับ ถ้าดอกเบี้ย หรืออัตราการเจริญเติบโต มากความชันของกราฟก็จะชันมากนะฮะ อันนี้เขาเรียกกราฟเป็นกราฟ exponential นะครับ หมายถึงปัจจัยหลักในการทำให้มูลค่าเพิ่มขึ้นคือ ระยะเวลากับอัตราดอกเบี้ย หรืออัตราที่เพิ่มขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ